สวัสดีค่ะ วันนี้จะมีรถซีดานสปอร์ตมานำเสนอ 1 คันค่ะ คันนี้เหมาะมาก ๆสำหรับใครที่กำลังมองหารถหรูที่ผสมผสานไปด้วยความเป็นสปอร์ต ออปชั่นจัดเต็มขอแนะนำคันนี้เลยค่ะ Lexus Is 250 F Sport ปี 2014 นั่นเองค่ะ มาชมความสวยงามรอบๆคันกันเลยนะคะ เริ่มจากไฟด้านหน้าก่อนเลยค่ะ ไฟด้านหน้าเป็นแบบ Projector by Xenon มาพร้อมกับ Daytime Running Light แบบ LED สามารถปรับเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยได้นะคะ และการดีไซน์ค่ะ เขาก็จะมีความโค้ง ความมนตอบรับกับกระจังด้านหน้าได้เป็นอย่างดี ในส่วนกระจังด้านหน้าก็ครอบด้วยโครเมียมสีเงิน เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถและที่พิเศษนะคะ ด้านหน้ายังมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมดถึง 4 จุดด้วยกันเลยค่ะ มาดูกันต่อที่บอดี้ด้านข้างเลยค่ะ ในส่วนด้านล่างมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 18 ถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว และขอบประตูนะคะ ก็เป็นโครเมียมเพิ่มความโดดเด่นเข้ากันกับตัวรถที่เป็นสีขาวได้เป็นอย่างดีค่ะ และด้านข้างลำตัวนะคะ เขาก็จะมีเส้นสายที่ดูแล้วทำให้ตัวรถดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นด้วย มาด้วยทรงซีดานหรูนะคะ คันนี้ไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำจากที่ไหนอย่างแน่นอนค่ะ มาดูกันต่อที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ ในส่วนของไฟท้ายค่ะ การดีไซน์ก็จะมีความโฉบเฉี่ยวนะคะ แล้วก็เป็นแบบ LED ค่ะ ในส่วนของตรงกลางมีกล้องมองภาพขนาดถอยจอดมาให้ ด้านล่างมี parking sensor มาให้ทั้งหมดถึง 4 จุด และล่างสุดนะคะ มาด้วยท่อไอเสียแบบคู่ที่ครอบด้วยโครเมียมสีเงิน เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในท้ายรถกันเลยนะคะ ภายในท้ายรถนะคะ ถือว่าใส่สัมภาระได้เยอะมาก เพราะว่าเขามีความกว้างแล้วก็ลึกลงไปนะคะ และคันนี้พิเศษมากๆค่ะ เบาะแถวที่ 2 สามารถพับเก็บลงไปได้อีกเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ภายในห้องผู้โดยสารเลยนะคะ บอกเลยว่าด้านนอกเห็นสวยงามแล้วแต่ด้านในสวยงามไม่แพ้กับด้านนอกเลยทีเดียวนะคะ การดีไซน์ของเขามาด้วยลุคสปอร์ตและพร้อมกับดีไซน์สุดพรีเมียมนะคะ อย่างเบาะของเขาค่ะ เป็นเบาะหนังสีดำและมีปีกโอกกระชับมาให้นะคะ เป็นทรงสปอร์ต แล้วก็ในส่วนของเบาะยังเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งด้วยค่ะทั้งในส่วนคอนโซลด้านหน้ามาด้วยโทนสีดำเช่นกันค่ะ เป็นแบบมีมิติเป็น layer แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอคอนโซลกลางนะคะ ก็มีมาให้เป็นหน้าจอขนาดใหญ่เลย ถัดกันมาค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของปุ่มปรับแรงแอร์ปุ่มปรับแรงลมนะคะ เป็นแอร์แบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาอิสระค่ะ ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนั่นเอง และพิเศษมากๆค่ะ คันนี้นะคะ ก็ยังมีโหมดการขับขี่มาให้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco Pro นะคะ ที่ให้ความประหยัด แล้วก็การขับขี่แบบธรรมดานุ่มนวลนะคะ ก็เลือกที่โหมด Plus Normal ไปเลยค่ะ และถ้าต้องการความเร้าใจนะคะ เลือกที่โหมด Sport ไปเลยค่ะ มาดูกันต่อที่ด้านหน้านะคะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เป็นพวงมาลัย F Sport ซึ่งสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้รับสายวางสายได้นะคะ ก็ยังมี Cruise Control มาให้ด้วย มาพร้อมกับ Paddle Shift ค่ะ แล้วก็มีปุ่ม Start Stop Engine มาให้นะคะ นอกจากนี้ค่ะ รถสไตล์สปอร์ตหรูแบบนี้นะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือด้านบนนะคะ เขามีซันรูฟมาให้ด้วย เอาไว้เปิดรับสายลมแสงแดด หรือเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะออปชั่นจัดเต็มสุดๆเลย ด้านหลังจะสวยงามและน่าใช้เหมือนด้านหน้าไหมเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ค่ะแล้วก็มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ยังคงความหรูหราอยู่เช่นกันค่ะ เบาะก็มาด้วยเบาะหนังเกรดพรีเมียม เป็นเบาะหนังสีดำเช่นกันมีรูระบายอากาศมาให้ นั่งได้สบายถึง 3 ที่นั่งกันเลยค่ะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ สามารถดึงออกมาได้เป็นที่เท้าแขนค่ะ และยังสามารถวางแก้วน้ำได้อีก 2 ตำแหน่งนะคะ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ พร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะ แล้วก็มี ISOFIX ที่สำหรับเด็กมาให้ และที่สำคัญนะคะ นั่งด้านหลังไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลย เพราะเขามีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยค่ะ รับรองได้เลยว่าเย็นทั้งคันอย่างแน่นอน คันนี้นะคะ บอกเลยว่าถ้าใครที่ได้ไปคุ้มสุดคุ้มอย่างแน่นอน เพราะว่าเขามาด้วยดีไซน์ F Sport แท้ๆด้วยนะคะ และยังมาในราคาเบาๆเพียงแค่ 1,179,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถ และทดลองขับได้แล้วทุกวันที่ Open Road ค่ะสำหรับวันนี้เจี๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย